ไม่แพงไม่แพงไม่แพงค่ะอยู่กำลังแบบพอดีเลยราคาคุ้มค่ะหนูว่า1,500คุ้มมากสำหรับจัดฟันแล้วแบบฟันเราเรียงตัวสวยขนาดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวมณีรัตน์นะคะชื่อเล่นชื่อโอปอค่ะ ทำจัดฟันค่ะ พอดีคนแถวบ้านเขาแนะนำมาค่ะว่าที่นี่คลินิกสะอาดค่ะแล้วก็คุณหมอพูดดีค่ะพี่พนักงานดูแลดีค่ะมีปัญหาฟันห่างอะค่ะฟันเรียงตัวไม่สวยอะค่ะ รู้สึกไม่มั่นใจอะค่ะยิ้มไม่กล้ายิ้มอะค่ะเวลาคนอื่นมองมาแล้วรู้สึกไม่เนี่ยค่ะไม่มั่นใจในตัวเอง กลัวตอนอุดฟันนะคะก็ว่าแบบจะเสียวฟันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดอะค่ะสบายมาก ไม่เจ็บเลย ไม่น่ากลัวค่ะตอนแรกนึกว่ามันจะเจ็บกว่านี้ค่ะแต่ว่าไม่เจ็บเลย บอกรายละเอียดการจัดฟันนะคะว่าจัดกี่เดือนจะ ฟันจะเข้าช่วงเวลาไหนบ้าง ก็ไม่มากนะคะแต่มันจะตึงมากกว่าค่ะประมาณ วันเดียว2 วันก็เริ่มหายแล้วค่ะถ้าเป็นช่วงถ้าวันแรกนะคะมันก็จะเจ็บค่ะแบบเคี้ยวไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้าหลังจากนั้นประมาณ3-4 วันก็กินไม่ยั้งเลยค่ะฟันเข้าเร็วมากค่ะช่วงประมาณ4-5 เดือนฟันก็เริ่มเรียงตัวสวยแล้วค่ะ คุ้มค่ะหนูว่า1,500 520อะค่ะมันคุ้มมากสำหรับจัดฟันแล้วแบบฟันเราเรียงตัวสวยขนาดนี้ค่ะ ถ้าใครที่อยากมาจัดฟันที่นี่นะคะก็มาจัดฟันได้นะคะสำหรับคนที่ฟันเรียงตัวไม่สวยฟันห่างฟันเกยอย่างเงี้ยค่ะก็มาสามารถมาทำที่นี่ได้ค่ะคลินิกมี5 สาขาค่ะคุณหมอค่ะแล้วก็พี่พนักงานดีมากเลยดีมากเลย ก็อยากให้ทุกคนมาทำฟันที่นี่นะคะคุณหมอพูดดีมากแล้วก็คลินิกสะอาดมากค่ะพี่พนักงานคือดูแลดีมากค่ะแล้วก็ฟัน เรียงตัวสวยดีมากก็อย่าลืมมาทำกันนะคะ